One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับจากมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาเห็นชอบพรบควบคุมการขอทานนะครับซึ่งพรบนี้ก็ได้ส่งผลกระทบไปถึงวณิพกที่ตระเวนร้องเพลงแลกเงินทั่วประเทศเพราะว่าการที่จะเปิดการแสดงได้นั้นต้องทำเรื่องนะครับยื่นเรื่องต่อเจ้าหน้าที่พนักงานท้องถิ่นซึ่งวันนี้คุณทิตยาเกตการจะพาไปสะท้อนความรู้สึกของคนกลุ่มนี้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
วาสนาเชื้อวงศ์วณิพกตาบอด ผู้พิการซ้ำซ้อนวัย 58 ปี ตั้งใจร้องเพลงเก็บตะวัน แลกเศษเงินอยู่เชิงบันไดเลื่อน สถานีรถไฟฟ้าหมอชิต ใจกลางกรุงเทพ ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ เขาไม่รู้เลยว่า หลังจากนี้ไป อาชีพที่เคยทำกินหาเลี้ยงชีพมานาน จะทำไม่ได้ง่ายๆเหมือนเก่า การตระเวนถือขันและไมค์ร้องเพลงแลกเงิน ไปตามสถานที่ต่างๆ แม้จะไม่ใช่ข้อห้าม แต่การจะแสดงได้ล้วนมีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อน เนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2558 เห็นชอบในพรบควบคุมการขอทาน วณิพกจะแสดงได้จะต้องขออนุญาตต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับชายตาบอดวัยกลางคนอย่างวาสนา
ถ้าเจ้าหน้าที่คนไหน เจ้าหน้าที่รัฐคนไหนระดับล่างระดับบนน่ะอยากรู้ว่าคนตาบอดเป็นเช่นไรก็ลองเอาผ้ามัดตาแล้วก็ดำเนินชีวิตดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะรู้ว่ามันลำบากขนาดไหน
วาสนาสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างและแขนขวาจากเหตุระเบิดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปี 2535 เมื่อครั้งเป็นทหารพรานปกป้องอธิปไตยทำให้ชีวิตพลิกผันกลายมาเป็นวณิพกอย่างเช่นทุกวันนี้ ทุกๆวันวาสนาจะตื่นแต่เช้าตระเวนร้องเพลงหารายได้จุนเจือครอบครัวตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มรายได้เฉลี่ยต่อวัน 800-1,500 บาทแต่นั่นก็ยังไม่พอเลี้ยงดูหลาน 4 คนที่ลูกสาวทั้งสองคนของเขาทิ้งไว้ให้ดูแล เมื่อมีพรบควบคุมการขอทานมีผลบังคับใช้ชีวิตวณิพกของเขาคงลำบากมากขึ้น
ถ้าเขาไม่ร้องนี่หลานลุงก็เดือดร้อนเลยไม่มีใครจะดูแลแล้วเขาจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้อะไรเพราะว่ากำลังหลักที่หาเงินก็มาจากลุงอย่างเดียว นะแล้วถ้าเกิดให้ขออย่างนั้นน่ะ มันก็เป็นการวุ่นวายยุ่งยากเหมือนกัน
เขามองคน อื่น สะอื้นกลับมาให้ชายหน้าตา
เช่นเดียวกับอนุพงษ์ขจรนาคอีกหนึ่งวณิพกที่เลือกร้องเพลงแสดงดนตรีโดยการแต่งตัวและแต่งหน้าที่ไม่เหมือนใคร สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่สัญจรไปมาบนสะพานลอยหน้าห้างสรรพสินค้าย่านรังสิต อนุพงษ์มองว่านอกจากกลุ่มวณิพกจะสูญเสียรายได้แล้วยังถูกลดทอนโอกาสและเสรีภาพในการแสดงความสามารถอีกด้วย
การที่เป็นศิลปินข้างถนนนี้ เสรีภาพเราได้รับตรงนั้นเรามีความสุขกับเสรีภาพที่เราได้รับด้วย ก็สัญชาตญาณมนุษย์ที่จะต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ในเมืองหลวงนี่ค่าครองชีพ แพงมาก นะครับแทนที่เราจะไป ทำอย่างอื่นหรือว่า ในทางผิดกฎหมายหรือว่าลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามาทำตรงนี้เรามีความสุขกับเศษตังค์ที่ได้มาถึงแม้มันจะไม่มากมาย
พรบควบคุมการขอทานมีวัตถุประสงค์ควบคุมคุ้มครองสวัสดิภาพและขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดไปขณะนี้อยู่ระหว่างส่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.พิจารณาหากร่างพรบนี้ผ่านการพิจารณาก็อาจส่งผลกระทบกับวณิพกทั่วประเทศกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ ทิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา